ตัวนี้คุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าคุณผู้ชมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดคุณผู้ชมครับก็คือแบบนี่เวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับเวลาสุ่มเราต้องถือไว้ด้วยเพื่อเพิ่มการออกเร็วคุณผู้ชมครับก็
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวกิจกรรมนะผู้ชมที่ค้างอยู่ผู้ชมก็คือตู้ diamond เลย ตู้ปืนผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ผู้ชมนี้โอ้โหอย่างสุดผู้ชมซองควงผู้ชมครับคือบอกเลยว่าสวยมากตัวนี้ผู้ชมสีแดงแรงฤทธิ์ผู้ชมก็คือว่าตัวนี้ผู้ชมได้ระยะนะผู้ชมความเร็วในการ reload ลดความแม่นยำผู้ชมก็คือว่ายิงไกลขึ้นผู้ชมปกติปืนนี้เป็นปืนที่ต้องระยะใกล้ถึงจะเอาอยู่ผู้ชมระยะไกลไม่ค่อยอยู่ผู้ชมครับได้ระยะไกลผู้ชมแล้วได้ความเร็วในการ reload ผู้ชมครับถามว่าพี่มันเคยมี skin ใช่ไหมเคยมี skin ผู้ชมเดี๋ยวพาไปดู skin ก่อนนะครับนี่คือ skin ที่เคยมีผู้ชมครับไหนเอ่ย ไหนอะนี่ผู้ชม skin ที่ลดความเร็วในการ reload ผู้ชมเอ้ยเพิ่มความเร็วในการ reload แล้วก็ลดแม่นยำผู้ชมหนึ่งผู้ชมอันนี้เป็น skin ดั้งเดิมเก่ามากผู้ชมครับเป็น skin เดียวที่มี StatTrak คือปืนกระบอกเนี้ยยังไม่มี skin ที่มี StatTrak มาเลยผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจว่าพี่จำผิดป่ะแต่พี่ว่ามันยังไม่มีนะผู้ชมเพราะถ้ามีพี่น่าจะ เก็บไปแล้วผู้ชมก็คือเนี่ยและนี่ก็คือ skin ที่มี StatTrak สองอย่างผู้ชมก็คือได้เหมือนตัวเมื่อกี้เลยก็คือความเร็วในการ reload แล้วก็ลดแม่นยำแต่มันได้เพิ่มมาคือได้ระยะผู้ชมยิงไกลขึ้นผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับ เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสามผู้ชมครับก็คือตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นตัว พี เก้าสิบ ผู้ชมในตู้นี้คือมีปืนดีๆมากมายผู้ชมมี พี เก้าสิบ มีคาคาอัตรายิงผู้ชมแล้วก็มีผู้ชมซองหิมะผู้ชมคือมีของอื่นด้วยผู้ชมครับแล้วก็มี kit ด้วยผู้ชมครับก็คือแบบแต่หลักๆ challenge เลยจะเป็นปืนนี้ผู้ชมแต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ขอบเหลืองผู้ชมครับ มันเป็นตัวหลักแต่มันเสือกเป็นขอบฟ้าผู้ชมคือปกติตู้นี้คือแบบว่าเรียงลำดับเลยผู้ชมครับถ้าเกิดเป็นขอบเหลืองอ่ะคือสีทองอ่ะมันจะออกยากผู้ชมสีชมพูก็คือออกยากมากขึ้นส่วนสีฟ้าเนี่ยออกบ่อยผู้ชมเราจะมาดูดีกว่าว่าพอตัวหลักเป็นขอบฟ้าแล้วมันจะออกง่ายไหมผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ตัวนี้ผู้ชมเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าผู้ชมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดผู้ชมครับก็คือแบบนี่เวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้ผู้ชมครับเวลาสุ่มเราต้องถือไว้ด้วยเพื่อเพิ่มการออกเร็วผู้ชมครับก็ตัวนี้ผมมีตั๋วอยู่ทั้งหมดสิบเก้าใบผู้ชมมาลุ้นกันดีกว่าว่าตัวสิบเก้าใบทำอะไรให้ผมได้บ้าง เออเฮ้อขอบฟ้าไม่มีผู้ชมมีแต่ขอบม่วงมารัวๆเลย เออเฮ้อ นึกว่าสิบใบออกผู้ชมครับได้ปืนที่ว่าเป็นปืนซ้ำผู้ชมคือแบบว่าปกติ คือแบบว่ามีสิบใบออกบ่อยๆผู้ชมเดี๋ยวก่อน ก่อนเราจะสุ่มต่อผู้ชมเราไปหาไปหาแนวก่อนผู้ชมครับ ดูก่อนมีให้แลกเปล่า อันนี้แลกได้แต่ตัว diamond ลืมไปนะครับผู้ชมเหรียญแค่นะเหรียญแค่ก็แลกไม่ได้ผู้ชมเออแลกไม่ได้สักอย่างเลยผู้ชมเวลาไปสุ่มต่อผู้ชมเมื่อแลกไม่ได้เราก็สุ่มกันต่อผู้ชม ไปไหนอะปืนนี่ผู้ชม มา สุ่มได้เก้าใบผู้ชมจังหวะนี้ อ๋อสีขาวจะเป็นของฟ้าโอ้โห ได้ของถาวรผู้ชมแต่ว่าเป็นของซ้ำผู้ชมครับก็ได้เป็นโทเค็นแดงไปแทน เออ เอาเรื่องผู้ชมดูแล้วออกยากเหมือนกันเนี่ย ขอบม่วงไม่ออกผู้ชมครับจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหได้เป็นรายวัน เออ แสดงต้องเป็นขอบเป็นหลอดขาวคุณผู้ชมถึงจะมีโอกาสได้คุณผู้ชมแต่ว่าได้เป็นรายวันเฉยครับน่าสนใจ เออคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเหลือหนึ่งครั้งสุดท้ายมาครั้งนี้ต้องออกแล้ว โอ้โหจบแล้วคุณผู้ชมครับไม่ออกคุณผู้ชมครับโอ้โหเสียดาย เฮ้ยถึงจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็อยากได้คุณผู้ชมเสียดายคุณผู้ชมคือปืนนี้จริงๆเป็นปืนเป็นหนึ่งในปืนที่ผมอยากให้มีในโหมด สี่สี่คุณผู้ชมครับแต่โหมด สี่สี่ เขาไม่เอาลูกซองสั้นเข้าใส่ถามว่าทำไมล่ะครับพี่อย่างแรกเลยครับมันแรงกว่า จี สิบแปด คือบอกเลยว่า จี สิบแปด หรือ เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ห้าร้อย เนี่ยเขาว่าแบบงัดเดียวหัวแตกงัดเดียวหัวแตกคุณผู้ชมครับแต่บอกเลยว่าถ้าเจอลูกซอง ลูกซองสองนัดเข้าใกล้นี่ นัดเดียวร่วงนะคุณผู้ชมครับคือบอกเลยว่าถ้าไม่มีก่อนเนี่ย สี่สี่ บอกเลยว่ามีมีนัวคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเล่น สี่สี่ แล้วมีปืนเนี้ยคือแบบโคตรอยากให้มีคุณผู้ชมบอกเลยว่า สี่สี่ มีนัวแน่คุณผู้ชมครับคือแบบวิ่งเข้าไประยะใกล้แล้วซัดอย่างเดียวคุณผู้ชมโดยเฉพาะลิงนะคุณผู้ชมครับแบบค่อนข้างจะโอเคมาก นอกจากกิจกรรมนี้ที่เข้ามาคุณผู้ชมตู้นี้คุณผู้ชมก็ยังมีคุณผู้ชมท่าใหม่คุณผู้ชมครับแต่งงานกับฉันนะนะคุณผู้ชมเป็นท่าที่โด่งดังใน TikTok คุณผู้ชมหลายคนน่าจะรู้อยู่คุณผู้ชมครับหลายคนน่าจะเคยเห็นอยู่มันจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ว่ามากับท่านี้คุณผู้ชมแต่ผมไม่กล้าเปิดเพลงเข้ามาคุณผู้ชมเพราะผมกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์คุณผู้ชมก็คือกิจกรรมนี้เริ่มจากวันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สองคุณผู้ชมครับอ้าวผิด ผิดหน้าคุณผู้ชม เริ่มแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สองคุณผู้ชมก็นี่คุณผู้ชมเห็นป่ะก็จะเต้นประมาณนี้คุณผู้ชมแต่ว่าจะต่างกันนี้คุณผู้ชมเพราะว่าในคือแบบว่าถ้าเกิดใครดูคลิปใน TikTok คือมือมือมันจะไม่ประสานกันคุณผู้ชมมือมันจะปิดหน้าแบบว่าเป็นแบบคือเอามือชนกันแล้วติดเป็นสองแผ่นสองหน้าคุณผู้ชมครับแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นการแบบว่าเอามือปิดไขว้กันคุณผู้ชมมันก็จะไม่เหมือนมากคุณผู้ชมครับแต่ว่าแล้วก็คุณผู้ชมครับใน เวลาเขาเต้นใน TikTok คุณผู้ชมคือท่าเนี้ยคือแบบว่า เขาจะหันหลังคุณผู้ชมครับเอ้ยหันหลังปะไม่หันหลังดิหันหน้าคุณผู้ชมครับ หันหน้าหรือหันหลังเนี่ยผมจำไม่ได้คุณผู้ชมแต่มีบางคลิปมันก็หันหลังบางคลิปมันก็หันหน้าคุณผู้ชมแต่ว่าหลักๆก็คือ และบอกเลยคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเป็นท่าใหม่ที่เข้ามาไม่มีลดราคาแล้วก็ค่อนข้างแพงคุณผู้ชมครับคือท่าอื่นจะอยู่ที่เห็นว่ามีลดราคามันจะอยู่สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแต่ท่านี้เป็นท่าใหม่คุณผู้ชมแน่นอนว่าหลายคนก็คงอยากได้คุณผู้ชมเพราะเห็นดังดังใน TikTok กันมากคุณผู้ชมครับก็เราใช้คูปองลดแล้วก็ยังเหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมโคตรแพงคุณผู้ชมก็เลยแบบว่าโอเคไม่มีตังค์คุณผู้ชมเอาไว้ลองเข้ามาในกิจกรรมเพราะว่าพวกของที่เข้ามาใหม่เดี๋ยววันหนึ่งเขาจะทำการจับมันเข้ามาใส่ในกิจกรรมให้เราเล่นแน่นอนคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็คือว่าไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ถ้าเกิดใครอยากได้และยังไม่มีงบคุณผู้ชมรอมันเข้ามาในกิจกรรมก่อนแล้วค่อยซื้อก็ได้คุณผู้ชมก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่คุ้มคุณผู้ชมสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยงบน้อยคุณผู้ชมรอกิจกรรมเอาคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นแวบแวบคุณผู้ชมกิจกรรมหนึ่งที่เข้ามาในวันนี้เลยคุณผู้ชม นั่นก็คือกิจกรรมนี้คุณผู้ชมตัวลดราคาคุณผู้ชมเฮ้ยสิทธิ์ขั้นสูงลดเหลือร้อยห้าสิบ ซื้อแล้วเก็บไว้ได้ไหมอยากรู้จัง ผมว่าซื้อแล้วมันเปิดเลยแน่นอนผู้ชมถ้าเกิดซื้อแล้วเก็บไว้ได้มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากผู้ชมแต่ผมอยากได้ชุดนี้มากกว่านะ ยังอยากได้ชุดนี้อยู่นะผู้ชมถึงผมจะเล่นแต่ตัวผู้ชายก็เถอะ ผมอยากได้ชุดนี้ผู้ชมเป็นชุดแรกที่ตอนที่เล่น Free Fire แล้วผมอยากได้มากผู้ชมคือ คือเป็นชุดแรกเป็นชุดแรกแล้วเป็นชุดเดียวที่รู้สึกว่าอยากได้ผู้ชมแบบคือ <laughs> มาตอนเล่น Free Fire แรกอยากได้มากเลย ก็อันนี้สามสิบเพชรยอบหนึ่งใบใช่ไหมเหลือสามสิบเพชรเมื่อกี้ผมก็ลืมซื้อผมจะได้สุ่มแบบว่าสิบใบไปเลยผู้ชมครับคือแบบ โอ้เสียดายผู้ชมเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อไปได้สุ่มสิบใบผู้ชมแต่เวลาผมสุ่มไปแล้วผมก็ไม่ซื้อผู้ชมครับก็เป็นกิจกรรมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพวกตั๋ว diamond ตั๋วปืนโยมถามว่าพี่ครับมันลดแค่นี้เหรอพี่เอาจริงๆถ้าเกิดน้องซื้อยี่สิบใบโยมน้องก็ใช้ส่วนลดเพิ่มได้โยมคือปกติยี่สิบใบมันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เพชรโยมแต่มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือหกร้อยเพชรเราใช้ส่วนลดหนึ่งร้อยโยมเพื่อให้เหลือห้าร้อยเพชรก็ได้โยมเป็นแบบคือความเกรียนอีกอย่างโยมที่แบบว่า เผื่อใครว่าเอ้ยอยากซื้อถูกกว่านี้โยมสำหรับคนที่ซื้อเยอะโยมก็เป็นอะไรที่คุ้มอยู่โยมก็สามารถใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้โยมนี่ ส่วนท่านี้ก็อยากได้เหมือนกันโยมครับแต่ว่ารอเข้ากิจกรรมดีกว่ามันยังไม่เข้าในกิจกรรมโยมมันเพิ่งมามันก็ต้องเข้ากิจกรรมแน่นอนโยมก็ รอรอกิจกรรมโยมครับ เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาชมน่าสนใจชมแล้วก็ไอกิจกรรมนี้ส่วนลดของของพวกนี้ชมก็คือจะลดตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันที่สองกรกฎาคมชมเพราะฉะนั้นก็คือ ใครที่แบบว่าเอ้ยอยากสุ่มอยากซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อชมก็สามารถไปซื้อแบบว่าในเดือนหน้าได้ชมไม่ใครไม่อยากเปลี่ยนชื่อเดือนนี้ถือคติอะไรก็แล้วแต่ชมไปซื้อเดือนหน้าได้ชมส่วน ส่วน ส่วนลดบัตรเปลี่ยนชื่อ ไม่มีให้ดูเลย อยากดูบัตรเป็นเอ้ยบัตรบัตรแรงนะผู้ชม บัตรสิทธิ์ขั้นสูงอะอยากรู้ว่า มันลดถึงเดือนหน้าไหมมันไม่มีให้ดูผู้ชมอยากรู้มากเลยถ้าเกิดเดือนลดถึงเดือนหน้าคือจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะสิทธิ์ขั้นสูงเดือนหน้าค่อนข้างน่าสนใจแต่สิทธิ์ขั้นสูงเดือนนี้แบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยน่าสนใจยังไม่ค่อยน่าสนใจผู้ชมรอซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเดือนหน้าดีกว่าผู้ชมนะน่าสนใจกว่านะครับโอเค ก็เอาเป็นว่ากิจกรรมนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ผู้ชมมีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาด้วยผู้ชมยังไม่ทำหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนจะเป็นกิจกรรมนี้ผู้ชมเนี่ยกิจกรรมพิชิตหอคอยผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มเปิดกันแล้วผู้ชมกิจกรรมนี้ต้องเล่นเริ่มแต่วันที่ห้าโอ้โหเริ่มไปแล้วนี่เหมือนผู้ชม อันนี้เหมือนจะเป็นเหรียญตราผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นเอาอยู่แล้วผู้ชมครับกิจกรรมนี้น่าจะเล่นโหมดอะไรเนี่ย Rampage สี่จุดศูนย์ สามเกมผู้ชมครับ Rampage สี่จุดศูนย์ ก็คือโหมดใหม่ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ผู้ชม โหมดนี้ผู้ชมโหมด Rampage นี่ผู้ชมก็คือต้องเล่นโหมดนี้ผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงผู้ชมก็ อ่าเป็นแบบว่าให้เราไปเก็บหนังสือผู้ชมคือไปยืนชาร์จหนังสือด้วยแต่ว่าต้องระวังว่าจะโดนเขายิงผู้ชมพอเก็บหนังสือได้อ๋อเป็นเหมือนโหมดยึดฐานเลยผู้ชมก็นั่นแหละต้องไปเล่นกับคนอื่นเหมือนเดิมผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะ เฮ้ยผู้ชม หนักใจผู้ชมถ้าเกิดเล่นในคอมแล้วคือแบบเล่นโหมดอะไรแปลกๆอย่างนี้แล้วเวลาเล่นกับคนอื่นผู้ชมมันหนักใจนิดนึง ไม่หนักใจเลยผู้ชมบางทีแบบอย่างโหมดวางระเบิดอะ บางทีเราวิ่งไปคนละที่แล้วแบบว่าคือแบบบางทีเพื่อนก็ไม่ช่วยผู้ชมเวลาโดนยิงเวลาอะไรเงี้ยผู้ชมมันก็เลยแบบน่าเบื่อไปนิดนึงผู้ชมผมก็เลยแบบค่อนข้างจะชอบเล่นคนเดียวหรือไม่ก็ถ้าเกิดจะเล่นกับคนอื่นอะผมจะเล่นกับคนที่เล่นกับผมบ่อยๆเพื่อเพราะมันจะเข้าขากันได้มากกว่าผู้ชมครับตามนั้นนะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยผู้ชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูผู้ชมไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ